สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grace TV ค่ะ วันนี้หนูจะมาว่ายน้ำที่โรงแรมค่ะ นี่
ว่ายน้ำที่สระน้ำของโรงแรม อ่าแล้วไงต่อคะ
แล้วก็ เดี๋ยวจะมีเกมให้เล่นค่ะ ถ้าอยากรู้แล้วไปดูกันเลยค่ะ
เหรอ โอเค เดี๋ยวรอดูค่ะ ไปเลยค่ะ
Okay.
เล่นเกมก่อนไหมเดี๋ยวฝนมา ที่รักเล่นเกมก่อนไหมเดี๋ยวฝนมา เดี๋ยวมันจะมืดไงมองไม่เห็น กันแน่ก็เขาบอกว่าบ่ต้องใส่ ถอดเสื้อออกไปที่รัก เสียงดังอ่ะ โอ้เด็กน้อยเด็กน้อย จริงเหรอ แล้วทำไงอ่ะมองไม่เห็นอ่ะ
แล้วก็เลยว่ายน้ำอย่างนี้ไปเลย
อ๋อเหรอ
มันต้อง ว่ายน้ำยังไงนะแม่
โอ้ตายละแม่ว่ายน้ำไม่เป็น อ่าเดี๋ยวก็ได้เคยว่ายเป็นมันก็ต้องเป็นอ่ะลูก เอาไปไว้ที่โต๊ะเลยลูก ว่ายน้ำเหมือนกับไส้เดือนเนี่ย เอ้า
Oh no!
อ่ะน้องขวัญน้องขวัญลองโชว์หน่อยหัวลงน้องขวัญทำได้ไหมลูกหัวลง
ทำไม่ได้อะ
จริงเหรอลองดูสิคะ เกดเกดไม่ไปทางนั้นลูกน้องโดดลูก เกดมาทางนี้ก่อนลูกน้องโดดอยู่ ลองลองลอง อ่ะลองค่ะลองลอง หนึ่งสอง เอออย่างนี้โอเคหน่อย เป็นไงลูก
ทำไมมันแสบจมูก
จริงเหรอ จริงเหรอ มันใช่ที่ขึ้นเหรอเนี่ย เอ๊ะ เอาหัวลงสิลูก ทำให้ลูกดูดิ ทำให้ลูกดูดิ สุรเดชทำให้ลูกดูดิ เข้าใจยังมือลงก่อนนะลูก มือแตะน้ำก่อน หน้าอกลงแล้วนะน้องขวัญอะ แค่ถอดเสื้อไหม มันยานมากเลย เออ เหมือนเดิม เหมือนเดิม อ่าน้องขวัญหัวลงนะลูก หัวลงนะ ไม่ใช่หน้าอกนะ เอาหน้าคว่ำมาลูก เอาหน้าคว่ำลงไปอย่างแงนหน้าขึ้นค่ะ บอกได้ไง น่ะแงนหน้านะน้องขวัญแงนหน้าเหมือนเดิมมันน้องขวัญต้องก้มหน้าลง น่ะเจ๊แงนหน้าลูกเจ๊ต้องเจ๊ต้องเอาหัวทิ่มลงลูก เป็นไรกระโดดสิครับ โอ้ เที่ยงงอขา อ่า อ่าถ่ายพ่อถ่ายพ่อ
ไม่ติเอา ท่าเสมอก็ได้นะ
ไกลอยู่นะไกลอยู่
อันนี้
เอาลึกลึกลึกเลยเหรอ
Oh no!
ตองระวังคน กติกานะกติกาทีมละสองคน มีทั้งหมดห้าอัน มีทั้งหมดห้าแท่งให้ดำดำน้ำเก็บของ ใครได้สามอันคือชนะเก็บครั้งละหนึ่งแท่ง นึกออกไหมเก็บฝ่ายละหนึ่งคนแตะมือกัน
ยังไงวะ
จะพูดยังไงอ่ะ
ดำพร้อมกันฝ่ายไหนได้เยอะกว่าชนะ
เอองั้นก็ได้อ่ะ
แบบเก่ง
แย่งกัน
รู้รู้วะ
อ่ะลูกกันอ่ะลองดู หนึ่งเดี๋ยวก่อนห้ามนะสอง สาม สี่ครบแล้วเหรอเอาข้างหลังสองอันหนึ่งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเกตเอา เกตยังอ่ะเตรียมนะ หนึ่ง สองสามเริ่ม เก็บทีละหนึ่งอันนะขึ้นมานะ เหลืออีกอันหนึ่งขาดอีกอันหนึ่ง อ๋อ ทีมน้องขวัญชนะ
มองไปด้านหลังถ้ามอง
อ่ะ
ก็หาเอง รอกันได้
ไป
ว่าทันอ่ะ
ยังไม่จมเลย ยังไม่จบแก
เกตได้ยัง เอาเกตได้ <laughs> เอาใหม่ลูก
พ่อเสียอะไรนะพ่อ
รอรอรอ
อ่ะ จมแล้วไป เอาวางฝั่งนี้ของน้าตองนะวางฝั่งนี้ของน้าตองนะ
Oh no!
วางฝั่งนี้ของน้าตองนะหนูต้องไปวางฝั่งหนูน้องขวัญ
โอ้ยลูกหลานด้วย อ๋อได้สอง
อ้าแพ้อีกแล้ว
Oh no!
เอิงมองขาอุ้ยอุ้ยนี่
ตาพ่อเอง
ไป
ล้างไปแล้ว
จมยัง เดี๋ยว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 เอาไปแล้วไป เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยน้องขวัญเก็บได้ไหมโอ้ย ยังไม่จบน้องยังไม่จบ ห้ามโยนโยนปรับฟาวแพ้ ครั้งแรกพอลูกชนะ เร็ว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  เร็ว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 เหลืออีกหนึ่งอันเหลืออีกหนึ่งอัน ภูมิใจไหมภูมิใจไหม
สามต่อสอง
หลับตานะซื่อสัตย์นะ
Okay.
เกดเร็วเร็ว เกดเธอดูดีๆ กายควันนะ อ่ะ หลับตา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  หลับตาหลับตาซื่อสัตย์ซื่อสัตย์ อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเครียด
เกดมองเร็ว เกดเร็ว หนึ่งหนึ่งสองหนึ่ง สองสองเอาเร็ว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 
พ่อที่ไหนพ่อเจ๊เหรอ
เดี๋ยวน้องขวา
อ่าน้องขวัญชนะ
ได้ไม่กี่อันไม่รู้ ได้กี่อันก็เหมือนกันนะ
จะเอาเวลา
อ่ะก้มหน้าก้มหน้าก้มหน้า
ถ้าเมื่อกี้ตูดตูดพ่อชนเจ๊น่ะ
Oh no!
ตอนนี้ตูด
ทุกคนจะมองไกล อ่ะเดี๋ยวเราจะแข่งดำน้ำกันนะ
เฮ้ยจ่าฟางเราเว้ย
ใครขึ้นก่อนแพ้
Oh no!
พร้อมยัง
จัดการเองลูก
กลุ่มละสองคนนะแม่
เออแข่งเดียว
แข่งเดียวพ่อกับแม่ดิ
แข่งเดียว อ่ะนะ ห้ามเกาะห้ามเกาะฝาเหยียบถอยหลังไปเหยียบออกไปห้ามเกาะ
ลอยดิ
กันหน้าไม่ขึ้นไง กติกาห้ามหน้าขึ้นหน้าขึ้นคือแพ้ตัวช่วยดูด้วยนะ หนึ่ง ตัวใครจับเวลาวะหนึ่งสอง ไป
เอาพี่เกดพี่เกด Oh no!
ไม่ไม่ไหวก็ขึ้นนะลูกอ่า
Okay.
สิบสี่วิ
แพ้ละหนึ่ง ไม่ไหวขึ้นนะเดี๋ยวแอบเนอะอ่าแพ้ละสอง โอ้ยไม่ไหวก็ขึ้น โอ้นานขนาดนั้น โอ้สุดยอดเลย หนึ่งสองไป
Okay.
ใคร โหดเกิน โหดเกิน เป็นแค่เกมนะลูกไม่ไหวก็ขึ้นอย่าไปฝืนตัวเอง หนึ่ง โอ้ครองสถิติเลยนะลูก โอเคอยู่เมื่อกี้สิบสี่ถือว่าดีขึ้นนะน่ะ สอง เอาแล้วพอลูกใครจะชนะเอาแล้วเอาแล้วพอลูกใครจะชนะ อ้า ใครชนะใครชนะ เท่าไหร่ โอ้เยอะกว่าเมื่อกี้เมื่อกี้สี่สิบ อ๋อลุงการชนะทำได้สถิติเดิมด้วย ไม่แต่แค่ขอบสระ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาแตะก่อนแตะก่อน เอ๊น้องขวัญวิน นะพ่อปล่อยมาปล่อย ปล่อยพร้อมกันเลยออกมาพร้อมกันเกสเตรียมตัวเลย มาเลยมาเลยมาเลย เกสเอาให้สุดลูกเกสเอาให้สุด เกสมาให้สุด มาจะทำอะไรกันพ่อลูก
หนึ่งดำน้ำ
จะทำอะไร
จอดดำน้ำหนึ่ง
สอนดำน้ำ ไม่ไหวก็ขึ้น โอ้พอ
ได้ไหม
พอๆกันเลย ยี่สิบนาทีไม่ถึงสิบกว่านาทีเนี่ยแหละ
เอาใหม่ Oh no!
การขึ้นไหม
น้ำขึ้นแล้ว ก็ไหว Oh no!
อืม ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมได้ไหม อาติงโดดไปเลย <laughs> กลัวอะไรมีหลายคนน่ะ <laughs> คือเราอะทำข้อสอบได้อยู่แล้วแต่ปฏิบัติเราไม่ได้กัน
Oh no!
อันนี้ก็พูดเยอะเกิน อุ้ยที่รักฉันเห็นนะเนี่ย เธอดิเดี๋ยวเธอจะโดนเธอใช้เท้ากับลูกได้ไง
Oh no!
ไม่ตกเนาะเลยไปไหนแล้วไม่รู้ อ่ะเดี๋ยวพ่อตีลังกาให้ดู อือหือ หายไปเลย เขาต้องเอาหัวเหรือขา อ๋อเหรอ ไม่รู้ไงเลยถามไง เร็วพี่เกดรอ อ่ะไปพี่เกดลง โอ้โห หัวเข่าลงก่อนเลย นี่เห็นไหมผู้กล้าไปแล้วหนึ่ง ท่าเพชรงามดูดิ ตายตายตาย ตาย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  พอกระโดดทีน้ำหมดสระเนอะ กั้นหายใจดิ อือหือ อ่ะน้องขวัญไปตีลังกาเลยน้องขวัญ ตีลังกาเลยลูกไปเลย ทำไมอ่ะเคยตีได้ไม่ใช่หรอ
Oh no!
พ่อหน้าลงไงตอน <laughs> หนูจำได้อยู่ยังมีคลิปอยู่เลย <laughs> ใช่ใช่ใช่ เอาลืมอีก
Oh no!
ตีลังกาเลยเลยตีลังกาเลยเอาเลยเลยเลย อะไร ท่าร้ายเนอะ <laughs> เหมือนตัวท่ากันลูก <laughs> อันนั้นคือท่าอะไรอ่ะ เหมือนท่าโดนยันน่ะตกน้ำอ่ะ
Oh no!
อ่ะน้องขวัญโชว์น้องขวัญโชว์พี่เกดหน่อยลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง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 อ่ะโดดเลยน้องขวัญโดดเร็ว น้องขวัญโดดเลยน้องขวัญโดดเลยโอ้โห สวยงามมาก
โอ้โหโชว์พลัง เยี่ยมแมวนะ อ้าวจบแล้ว
เป็นยังไงบ้างคะ ที่สถานีก็กว้างดีค่ะ มีตรงนี้ให้เล่นด้วยนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้สนุกไหม สนุกค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้น้องเกดด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ยาฮู